อภิปรายเอง
ผมฮะ
ขอเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมวรชัย เหมะ เพื่อไทยสมุทรปราการครับ <coughs> ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนกับร่างพรบฉบับนี้ครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ วันนี้โลกมนุษย์ มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือความรู้และก็การศึกษาครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะเห็นว่าการศึกษานั้น เป็นการเรียนรู้โลกและเปลี่ยนแปลงโลกครับ ระบบ ทุกส่วน บนโลกมนุษย์ใบนี้ ถ้าไม่มีการศึกษา โลกก็จะหยุดอยู่กับที่ครับมันไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกมนุษย์ เราจะเห็นว่า สถาบันการศึกษาทางทหารนั้น มีถึงระดับปริญญาโทครับท่านประธาน แต่วันนี้ จะมีการยกระดับ ถึงปริญญาเอกครับท่านประธานครับเป็นด็อกเตอร์ฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า วิธีคิด ของคน ระดับ ปริญญาตรีกับปริญญาโท ไม่เท่ากันครับ จบด็อกเตอร์ปริญญาเอกวิธีคิดอาจจะเก่งกว่า มีความสามารถมีความรู้ มากกว่า ปริญญาตรีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าการพัฒนาคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การพัฒนาคน นำไปสู่การพัฒนาองค์กรครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นถ้ากองทัพ <coughs> มีการพัฒนาองค์กร ด้วยการติดอาวุธทางปัญญา ผมว่า กองทัพนั้นก็จะเป็นกองทัพที่มีคุณภาพ ในยุคหนึ่งครับยุคพลเอกชวลิตจงใจยุทธท่านคงจำได้ครับว่า เน้นหนักในการพัฒนาทำให้กองทัพเล็กและก็บุคลากรของกองทัพ มีความสามารถ ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาศักยภาพของคนในการที่จะสู้ กับปัญหาต่างๆและมาถึงวันนี้ครับ รัฐบาลมองเห็นและก็มีความสำคัญเรื่องนี้ จึงคิดว่า ถ้าสถาบันการศึกษา มีการยกระดับการศึกษาครับ กองทัพก็จะพัฒนา ไม่เหมือนทุกวันนี้ เราจะเห็นว่า กองทัพที่ผ่านมานั้นท่านประธานครับ ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือของคนนะท่านประธาน เพราะฉะนั้นบุคลากรในกองทัพ ที่ผ่านมา ผมไม่ทราบว่าท่านคิดเป็นหรือเปล่าครับว่าการที่ถูกคนอื่นใช้ เป็นเครื่องมือเพื่อ สร้างอำนาจให้ตัวเองนั้น ความคิดถูกหรือผิดครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้ จิตสำนึก ไม่ว่าจบปริญญาตรีปริญญาโทหรือด็อกเตอร์ท่านประธาน ถ้ามีความคิด ที่รับใช้มีความคิดที่คิดไม่เป็น วิธีคิดอย่างเดิมๆครับ กองทัพ ก็จะไม่เป็นกองทัพที่มีการพัฒนาแล้ว กองทัพที่มีการพัฒนาแล้วจะต้องมีจิตสำนึกว่า เขาเป็นกองทัพของชาติ เป็นกองทัพของประชาชน ไม่ใช่เป็นทหารของ คนส่วนน้อยครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นสำคัญที่สุด เราจะเห็นว่า กองทัพหลายประเทศครับ เขาไม่มายุ่ง กับ การเมืองเลยแม้แต่ประเทศเดียว หลายประเทศครับเพราะฉะนั้นทหาร หลายประเทศ กองทัพหลายประเทศ เขาอยู่ในกรอบ ของกองทัพแห่งชาติ เขาเป็นทหารอาชีพครับท่านประธาน นี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว เขามีการพัฒนาศักยภาพของคนในกองทัพ ให้มีจิตสำนึกรักชาติรักประชาชนครับท่านประธาน ไม่ใช่ว่ากองทัพถูกสั่งได้ด้วยคนบางคนครับท่านประธาน ทำให้มีการยึดอำนาจของประชาชน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมขอฝาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับว่า ถ้าเปิดหลักสูตรการศึกษา ด็อกเตอร์ชั้นปริญญาเอกครับ ขอให้ ใช้หลักสูตรอันนี้ มาให้ความรู้กับทหารว่า จิตสำนึกควรจะทำอย่างไร จิตสำนึกของการเป็นทหารอาชีพนั้น ควรจะอยู่อย่างไรควรจะทำอะไรให้ประเทศชาติ ควรจะทำอะไรบ้างครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเห็นด้วยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าการพัฒนาคนการพัฒนาความคิด การพัฒนาการศึกษานำไปสู่การพัฒนาคน การพัฒนาคนนำไปสู่การพัฒนากองทัพครับท่านประธาน เช่น กองทัพแต่ละ กองทัพ ไม่ว่ากองทัพเรือ กองทัพบกกองทัพอากาศนั้น จะพัฒนาวางเป้าหมายยุทธศาสตร์เพื่ออะไรครับท่านประธาน นี่ต่างหากครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนากองทัพปัจจุบันนี้ เราจะเห็นครับว่าประเทศแถบยุโรป ที่ประเทศเขาเป็นประชาธิปไตย เขามีการพัฒนากองทัพ แสนยานุภาพของเขานั้น เขาเอาไว้เพื่อป้องกัน การที่ทำให้ประเทศเขาดำรงอยู่ได้การรักษาอำนาจเพื่อที่จะดูแล ประเทศที่มีอำนาจน้อยกว่าครับท่านประธาน หรือมีกองทัพไว้เพื่อดูแล ความเรียบร้อยภายในประเทศดูแลความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แล้วร่วมมือร่วมใจกันว่า กองทัพนั้นจะร่วมมือกับใครร่วมมือกับรัฐบาลในการปกป้อง ประเทศชาติอย่างไรปกป้องประชาธิปไตยอย่างไรครับท่านประธาน ถ้าประเทศกองทัพทหารบุคลากร มีจิตสำนึกรักประชาชนรักประชาธิปไตย กองทัพก็จะเป็นกองทัพแห่งชาติครับ จะไม่ถูกเป็นเครื่องมือให้ใครครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมคิดว่า ในหลักสูตร ปริญญาเอกวันนี้ ต้องสอน ในลักษณะจิตสำนึกแล้วก็ให้ความรู้ว่า ทหารคนไหน ผ่านวิชา ที่กำหนดว่าจะต้องมีความรู้สึกรักประเทศรักประชาชนอย่างไรรักประชาธิปไตยอย่างไรคนนั้นให้สอบผ่านเป็น ด็อกเตอร์จบปริญญาเอกได้ครับท่านประธาน นี่คือจุดสำคัญต่างหากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมสนับสนุนครับและก็ขอให้รัฐบาลดำเนินการเรื่องนี้และถือว่าเป็นวาระสำคัญของกองทัพครับขอบคุณครับ